สวัสดีครับพบกับ DORDIFT Channel อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมา นี่นะฮะ แกะกล่องเจ้าตัว หลอดไฟเลี้ยว 144 ชิปนะครับ จากทางเพจ Ashi Racing Thailand นะครับ ผมได้ทำการสั่งซื้อมานะ เป็น หลอดไฟเลี้ยวกระพริบช้านะครับ 144 ชิป 2 คู่นะครับ แล้วก็ไฟถอยนี่รู้สึกว่าผมจะสั่งมาผิด เดี๋ยวต้องส่งกลับไปให้เขาคืน วันนี้ก็จะเป็นการ รีวิวและการติดตั้งนะครับ กับเจ้าตัว Nissan NAVARA ปี 2021 นะครับ เป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับ จะใส่เป็นไฟ LED กระพริบช้านะครับ แต่ว่าสว่างมากอ่ะเดี๋ยวอันดับแรกเลยเราไป แกะกล่องกันก่อนนะครับ แกะกล่องเลย เปิดอย่างนี้ ก็
1 hour later.
กรีดเอาฮะ นี่ฮะ แล้วก็ กรีดตรงกลาง ให้มันเปิดได้ นี่นะฮะ เปิดเข้ามาก็จะเจอ กล่องของเขานะฮะ หยิบออกมาดู นี่นะฮะ ก็จะเป็นกล่องแบบนี้เลย สวยหรู อันนี้หนึ่ง อันนี้อันสองนะครับ เป็นไฟเลี้ยวนะ เขาจะติ๊กสีไว้บอกอยู่ตรงนี้ นี่นะฮะ สีเหลือง สีขาว สีแดงเขาติ๊กบอกไว้อยู่ แล้วนี่ก็เป็นขั้วนะครับ สั่งมาสอง อันนี้ไฟถอย นะฮะ สั่งมาผิด ไฟถอยต้องใช้เป็นขั้วเสียบ T20 ขั้วเสียบนะครับ ซึ่งอันนี้จะเป็นขั้ว T20 แบบเคี่ยว 150 องศา ใช้ไม่ได้ครับ <laughs> เดี๋ยวต้องส่งกลับไปให้เขาคืน นะ เรา เปิดกล่อง เจ้าตัวไฟเลี้ยวดีกว่า อันนี้เดี๋ยวส่งเขาคืน นี่นะฮะ กล่องก็จะมีประมาณนี้นะครับ เขียนเป็น LED นี่นะ ก็ไม่มีอะไรมากก็มีแค่บอกขนาดบอกอะไรนี่นะ แล้วก็แกะกล่องมาดู แกะไง อ๋อ นี่ แกะงี้นะฮะ แกะแล้วก็เปิดขึ้นมาอย่างงี้ นี่นะครับ 144 ชิป เดี๋ยวแกะ เจ้าตัวหลอดออกมาให้ดู นี่นะฮะ จะประมาณนี้ เหมือนกันทั้งสองหลอดนะฮะ นี่นะครับ ก็เดี๋ยว ไปดูการติดตั้งกันเลยดีกว่านะครับ ว่าจะติดตั้งยังไงนะครับ โอเคครับนะก็มาติดตั้งทางด้านหน้าก่อนนะครับซึ่งด้านหน้าก็จะถอดเยอะหน่อยนะซึ่งตัวนี้นะครับหลอดไฟจะอยู่ตรงนี้นะครับ เราก็จะมองหาขั้วนี่ครับเขาซ่อนอยู่ตรงนี้นะ เราก็เนี่ยนะ ซ่อนอยู่ตรงนี้นะ มองเห็นไหมเอ่ย นี่นะครับ ตรงปลายนิ้วพอดีนะ เป็นขั้วของเขานะครับ ซึ่งวิธีการถอดนะครับและติดตั้งเข้าไปใหม่ก็จะต้องใช้ ตัวงัดของมือถือนะฮะงัดกิ๊บล็อกตรงนี้นะครับมันจะมีจุดที่1 2 3 4 5 6 7 8 9 นี่9นะครับ10 11ตัวนะครับโดยรวมนะฮะ ถอดแบบจิ๊บๆนะครับ ไม่ยากนะเดี๋ยวมาดู การติดตั้งกันเลยดีกว่านะครับโอเคครับตรงนี้ก็จะมืดๆหน่อยนะอันนี้ผมได้ทำการ ถอดกิ๊บล็อกออกไปแล้วนะครับ โดยใช้วิธี ใช้ตัวนี้นะครับงัดขึ้นแล้วก็ตัวนี้งัดคู่นะครับเป็นแนวตรงแนวขนานกันนะครับ ตัวนี้แล้วทีนี้ก็ยกฝาตัวนี้ขึ้นครับ เนี่ยฮะก็จะเห็น กับ ที่ใส่หลอดไฟนะฮะ อันนี้ก็เอาไปไว้ตรงที่ที่แบบปลอดภัยหน่อย เดี๋ยวมันจะเป็นรอยนะ <coughs> ครับฝั่งขวาก็จะอยู่ฝั่งนี้นะ เราก็บิดซ้ายออกมาได้เลยนะฮะ อันนี้ครั้งแรกเหมือนกันนะที่ถอดรถตัวเองเนี่ย ไม่เคยถอดเลยแน่นมากวู้แน่นจริงๆเลย นี่นะฮะ ก็จะเจอกับหลอดไฟนะครับ เราก็จะถอดอันเก่าออก โดยการกดและบิดซ้ายนะครับ นี่นะก็จะหลุดออกมางี้ แล้วก็ไปวางไว้ตรงที่ที่ปลอดภัย ปลอดภัย ไม่มันกลิ้งตกได้นะครับ เราก็เอาหลอดใหม่ออกมา ฮะ ก็บิดใส่เหมือนเดิมนะฮะ เดี๋ยวทำมือเดียวมันไม่ถนัด ครัวอยู่ประมาณนี้ ประมาณนี้นะฮะ ใส่เข้าไปที่เดิมเดี๋ยวขอเช็ดหลอดก่อนนะฮะ นี่นะฮะก็ ใส่เข้าไปที่เดิม ใส่หาล็อกมานะครับแล้วก็บิด มาทางขวา ตรงนี้ที่แคบๆหน่อย ต้องมือเล็กๆนะฮะถึงจะเข้าได้ จะดังกึกเนี่ยคือหมุนสุดแล้วนะฮะ ก็อยู่แบบเดิมมาดูอีกข้างครับ อีกข้างก็อยู่ฝั่งนี้ หมุนซ้ายเหมือนเดิม มันจะหมุนยากไหมฮะ <laughs> ออกยากของใหม่แน่นๆเลย นะฮะหลอดเดิมเอาออกมาหมุนกดลงไปแล้วก็บิดซ้าย เอาหลอดวางไว้ที่ที่ปลอดภัย หลอดใหม่มาใส่นะฮะ หมุนหาร่องมันครับเดี๋ยวมันก็จะลงของมันเอง นี่นะฮะกดลงไปแล้วก็บิด โอเค เช็ดหลอดสักหน่อย เดี๋ยวมีคราบรอยนิ้วมือมัน ไม่ดีนะครับหลอดไฟพวกนี้เจอความร้อนเดี๋ยวมันจะเป็นรอยนิ้วมือ แล้วก็แย่เข้าไปที่เดิม หลอดยาวกว่าเดิมมากเลยนะครับ แล้วก็บิดมาทางขวา ดังกึกนะฮะ นี่ก็ทำการติดตั้งเสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆมองเห็นไหม นี่นะฮะหลอดก็จะอยู่ประมาณนี้ อันนี้ฝั่งซ้ายรถนะครับไม่ใช่ ซ้ายกล้องนะ นี่ฝั่งขวาจะประมาณนี้นะครับ โอเค เสร็จแล้วเราก็จะไปทำการเปลี่ยนหลอดไฟหลังเลยนะครับ โอเคครับในส่วนของหลอดไฟท้ายนะครับก็จะใช้เป็นประแจเบอร์ 10นี่นะฮะ ขันน็อต2ตัวนี้ออกนะฮะ1กับ2อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตขันก่อนนะครับ ถ้ามันพอรวมๆแล้วก็เอามือหมุนได้เลย เอาวางไว้ ระวังน็อตหาย โอเค น็อตขนาดเท่ากันนะครับไม่มีตัวบนตัวล่างนะครับไม่มียาวสั้นนะครับ เสร็จแล้ว นะครับก็หาผ้ามานะครับ จับ เช็ดๆหน่อย แล้วก็ดึงออกมาอย่างนี้นะครับ ดึงยังไงเนาะ
มีล็อกอยู่หรือเปล่า
มันนั่นถอดไก่แบง เอาผ้า งัดหน่อยนิดนึง กระตุกออกมาอย่างนี้นะฮะ แล้วก็จะมาดูในส่วนของโอ้ยเดี๋ยวโดนสีรถ ตรงนี้นะครับเป็นขั้วหลอดไฟเลี้ยวนี่จะอยู่ข้างบนนะครับตัวนี้จะเป็น daylight นะครับ แล้วก็บิดซ้าย เอาหลอดเก่าออกมา ใส่หลอดใหม่เข้าไป ง่ายๆครับเป็นหลอดบิดนะ ค่อนข้างที่จะใส่ง่าย ใครๆก็ทำเป็นนะครับ แล้วก็บิดเข้าคืนที่เดิม ดังป๊อกนะ โอเคเดี๋ยวเช็คอีกทีนึง ก็จะดังป๊อกอย่างนี้นะฮะ แล้วก็ใส่เข้ากิ๊บล็อกนี่จะมี2ตัว นี่นะครับ ตัวบนตัวล่าง อยู่กับโคมไฟก็มีนะ แล้วก็เล็งๆให้มันตรงๆหน่อยนะ ประมาณนี้ นะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวเอาน็อตไว้ก่อนเดี๋ยวไปเปลี่ยนข้างหนึ่งเดี๋ยวรอดูตอนที่ เปลี่ยนเสร็จเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าฝั่งซ้ายฝั่งขวาถอดเหมือนกันจะได้ย่นเวลาในการรับชมนะครับ
ดีละ
ครับโอเคนะฮะติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ
กินหลาย เริ่มอ้วนแล้วเนี่ย
หลอดก็จะอยู่ประมาณขนาดนี้
เริ่มอ้วนแล้ว
นี่นะอีกฝั่งหนึ่ง นี่นะครับเดี๋ยวไป
อ้วนประมาณทุกวันนะ
เปิดสวิตช์ให้ดูกันเลยนะฮะ
พี่น้อง ผลออกไล่แล้ว
เปิดไฟออโต้ไว้นะลืม
เปิด30 บาทเด้
กระพริบช้าเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวไปดูความสว่างนะ
สะสม เป็น
นี่นะฮะความสว่างโอ้สว่างมากเลยนะฮะเจอของจริงนี่สว่างเหมือนกัน กระพริบช้านะครับเหมือนเดิม
เจ๊ไปไหน พี่ไม่รู้เหรอ
นี่นะฮะ เดี๋ยวลองอีกข้างหนึ่ง
เดี๋ยวจะมาเซ็น
<laughs>
เยอะแค่นี้
นี่ฮะ ข้างหนึ่งนะโอ้สว่างมาก ดูจากที่สะท้อนเลย สว่างจริงๆ
ตอนนี้ไม่คุยแสบตาเลย
มาถึงกับหันตูดนี้เลยครับ นี่นะโอ้สว่างมาก เดี๋ยวเปิดให้ดูสองหลอดพร้อมกัน นี่ฮะสองหลอด โอ้ ปุ๋ยมันก่อกวนนี่ หมาก่อกวนฮะ นี่ฮะ ติดคู่เลยเดี๋ยวให้ไปดูข้างหน้าดีกว่าข้างหลังติดประตูบ้านนะ โอ้ เตะไม้อีกเป็นแพ้อีกแล้ว นี่ฮะ สว่างกว่าเดิมนะครับ ชัดเจนชัวร์ๆ อ่ะโอเคครับก็เดี๋ยวปิดไฟก่อน อันนี้ก็เป็น LED ของเขาอยู่ของเดิม อ่ะโอเค ปิดประตู ครับนี่ก็เป็นวิธีการติดตั้งหลอดไฟเลี้ยว LED ของเจ้าตัว NAVARA ปี 2021 นะครับเป็นตัวใหม่ล่าสุดนะ อันนี้เพื่อนๆถ้าคนไหนจะใส่ไฟถอยเลยนะครับผมจะมาบอกนะว่าไฟถอยตัวเนี้ย เป็นขั้ว T20 แบบเสียบนะครับไม่ใช่แบบหมุนเหมือนตัว NP 300นะ เนี่ยสั่งมาผิดเสียเวลาเลยนะครับก็เลยไม่ได้ใส่ต้องได้ถอดใส่ทองรอบนะอันนี้ก็เป็นตัวใหม่นะครับ ตัวไอ้ สี่ตานะฮะ คอร์สไอ นี่นะฮะ หน้าตาเขาก็จะประมาณนี้ อันนี้เป็นตัวสูงเริ่มต้นนะครับ เป็นกระบะตัวสูงตัวเริ่มต้น4ประตูเป็นตัว E นะฮะผมเลือกใช้เป็นเกียร์ ออโต้นะครับเพื่อที่จะได้ เทอร์โบคู่นะ เครื่องตัวนี้ก็จะเป็นเทอร์โบคู่190แรงม้านะครับ ตามสเปคเขาที่เขาคุยกันเหลือเกินนะฮะ190แรงม้า450นิวตันเมตรเครื่อง 2.3 นะครับ twin turbo ซึ่งการขับขี่วันนี้ ถ้าขับแบบ ใจเย็นๆฟังเพลงชิวๆก็ ประหยัดเอาเรื่องอยู่นะไม่ได้ กินแบบน่ากลัวอะไรขนาดนั้นนะครับรถเทอร์โบคู่นะครับ ซึ่งเครื่องเขาก็ downsizing ออกมาจาก 2,500 มาเป็น 2,300 แต่ใช้เทอร์โบคู่เข้ามาพ่วงเกี่ยว แล้วเกียร์อัตโนมัติ 7 speed นะครับ ก็ การใช้งานดีนะครับแต่ที่มาแต่งเพิ่มตรงนี้ก็มีแค่นี้แหละ ไฟเลี้ยวกับไฟถอยแค่นั้นนะฮะก็ว่าจะไม่แต่งอะไรเพิ่มแล้วเอาแค่นี้พอนะฮะ เดี๋ยวมันจะมีปัญหา แล้วก็มีอุด EGR ไปแล้วครับ คลิปแตกอ่ะใครอยากดูแนวทางการอุด EGR เดี๋ยวขึ้นแปะตรงนี้ไว้ให้นะครับ อย่าลืมจิ้มเข้าไปดูอ่ะสำหรับใครที่เข้ามาดูใหม่นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับ อย่าลืมนะครับ คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็อย่าลืมกด Subscribe ไว้ด้วยแล้วกัน เดี๋ยววันนี้ขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
Baby ยังดำยังดำยังโอ้โอ้ยังดำยังดำยังโอ้โอ้ยังดำยังดำยังโอ้โอ้โอ้ยังดำไอคริสคุณ